ป๊อกกี้หลากหลายไหมอ่ะเอ้ยก็ไม่หลากหลายนี่ นี่ป๊าป๊าไอ้ถุงๆเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเต็มเลยเห็นไหม
มีอะไรแปลกๆไหมคะ เห็นก็ อุ้ย
นี่อันนี้น่าสนใจว่าเป็น wheat ช็อกโกแลตน่าจะแบบว่าเป็นแบบเมล็ดธัญพืชใช่ไหมแล้วเคลือบช็อกโกแลตอ่ะ
ลองดูค่ะ จะเขย่าทำไมแคมุน
ให้ฟังเสียงไง <laughs> นี่แล้วก็มีเป็นแบบอันนี้อะไรคะป๊าป๊า นี่เพื่อป๊าป๊าเลยนะเนี่ย
ไม่เอาค่ะ
โอ้ไม่น่ากิน เขาเขียนว่า corn ช็อกโกแลตนะคืออะไร
ไม่เอามาไม่เอาค่ะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
เอา
โอ้ยแบบนี้ที่ปาชอบกินใช่ป่ะ
อ้าว
Melty Kiss อะ
ไม่ไอ้นี่ของเกาหลีไหมแคมุนมีมาขายที่นี่ด้วยครับมาเก็ตโออะไรเนี่ย
เออมันมีของลอตเต้ไง อันนี้มันเป็นนี่เลยช็อกโกแลตลาวาของโมรินากะเอาไหม เอาไหมคะ
ได้
เอาไหมโอเค อัลมอนด์ที่นี่ดูพรีเมียมมากเลยปะ
อืม
คืออัลมอนด์ที่เนี่ยนะมีอัลมอนด์แล้วยังมีอะไรไม่รู้รอบๆด้วยค่ะ
มหัศจรรย์มากเลย
อลังการมากอ่ะ
เด็กจิ๋วได้อะไรคะ
อันนี้อะไรเหรอคะ
ไหนลุง น่าเป็นหมากฝรั่งนะบาว่า อ๋อนี่ไงจิ๋วไอ้แคมูล
อะไร
อย่างนี้แบบที่ชอบอ่ะมันมีรสส้มไอ้รสแคนตาลูปด้วยเอาไหม
อ๋อ ไม่เอาแม่ไม่กินแค่ไม่ค่อยกินแคนตาลูปค่ะ
แล้วมีแบบนี้คืออะไรฮะเมจิ หรือนี่คือไอติมป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ติมมันเป็นเยลลี่องุ่นเหมือนกันนี่ไงคะเป็นรูปองุ่นเห็นไหม
เหรอ ลองดูไหมคะไม่เคยกินนะ
อันนี้เป็นหมวดองุ่นเอ้ยไม่ใช่หมวดเยลลี่พูดผิด
หยิบมาดูมา
อันนี้เหรอคะ
เมจิเออค่ะ อ๋อคุณไอ้นี่คุณมากว่าจำได้ว่าอร่อยนี่ใช่ไหม
แล้วแคนตาลูปจะลองนะ ที่กินคราวที่เราจะไปดิสนีย์แลนด์
ที่กินที่เป็นโค้ก
เออโค้กอร่อยโค้กอร่อยค่ะ
ใช่ใช่เป็นตูชินี่
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ค่ะมา จะเอาเลยอ่ะลูกเดี๋ยวมันละลายนะ
แล้วทำไมในนี้มันแบบละลายอ่ะ
หืม นี่โอเด้งของโปรดปลาลูก เอาไหม เดี๋ยวกินกันดีกว่าคราวแล้วหนูก็ชอบกินที่หนูแย่งกินใช้เท้าหมดเลยจำได้ไหมลูก
ไม่เขาอะไร
ใช้เท้าในโอเด้งอะค่ะ นี่หนูชอบกินไหนนะลูก ใช่ใช่ใช่เส้นบุก แล้วก็ใช้เท้า นี่เด็กจิ๋วไปหาน้ำแปลกๆกินกันดีกว่าค่ะลูกไป
ป้านะคะ
มีน้ำ bubble อะไรที่แคมูลชอบกินนะคะมีไหมคะ
คราวที่แล้วว่ามันจะมียี่ห้อเนี้ยแล้วเป็นส้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอะไรนะ อะไรลูกรัก
จะหารถเมื่อกลางวันอยู่ค่ะที่มันเป็นรถชมพู
โหปลาไม่เห็นเลยลูกต้องถามแคมูลนะคะ ที่หนูชอบกินเหรอลูก
ใช่ เมื่อเช้าอันแรกอะ
เมื่อเช้าแรกของสีอะไรนะ
กองสีชมพู
ปลาว่าอันนี้ค่ะลูกอันเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะมันต้องเก็บมันจะเป็นสีชมพูชมพูชมพู
นี่เขาบอกว่านม Hokkaido อร่อยมากเจนิวมาญี่ปุ่นก็บอกว่านมอร่อยมาก ลองชิมดูไหม นมสด Hokkaido อันนี้เหรอ อุ้ยอันนี้ใช่นมป่ะป๊ามีผสมเนื้อว่านหางจระเข้ด้วยนะ
โอ้
อย่าเลยลูกจะเสี่ยงไปไหมคะ
เอาเบเบได้ไหมคะ
เอาแบบนมจืดธรรมดาไหมลองชิมดูนะเอาไหมลองดูไหม
บางอันควรจะเป็นนมเปรี้ยวด้วยเนาะ
ใช่อันนี้น่าจะเปรี้ยวด้วยเดี๋ยวผิดอ่านก็ไม่ออกค่ะ
มีอะไรน่าสนใจไหมคะ
นี่ไอติมน่ากินมากเลยอ่ะ นี่แบบอัลมอนด์
อัลมอนด์ เหรอ
นี่แบบนี้ก็น่ากินนะ
มีแบบที่ดำกว่านี้ไหมแคมัน
ดำกว่านี้หรอ อยากกินไอติมองุ่นน่ะป๊าป๊า
นี่ช็อกโกแลต bar black อะไรเงี้ยน่าสนใจนะ
เอาเลยเหรอ
เออองุ่นแบบเมื่อเช้าอร่อยมากนะแต่นี่มันคนละจังหวัดกันแล้วแคมัน
ไม่เอาแล้ว ไม่มีเลยอ่ะโอ้ยพับโลอันนี้มันเป็นชีสเค้กที่ดังมากเขาทำไอติมด้วยเหรอ ชีสเค้กที่ดังมากที่โตเกียว เพิ่งเมื่อวานนี้เอง grand opening เนี่ยเพิ่งไปเปิดยี่ห้อเนี้ยเพิ่งไปเปิดร้านที่สยามพารากอนเมื่อวานนี้เอง
อะไรนะ เพิ่งเปิด
แม่ขอชั้นหนึ่งได้ไหมอะคะมันร้อน
ไอจิ๋วหยิบไอติมมายังฮะ
เอาหยิบไอติม
นี
ห่ยิบมาแล้วเหรอ
เอาหยิบมาแล้วเหรอ
อ่ะปลาสั่งโอเด้งกันมา
สั่งเอาด้วยเหรอ
จังอาเด้งได้ค่ะ แม่ค่ะหนูอยากกินอันเนี้ย
เออเส้นรู้แม่เอาด้วย
เส้นบกเขาชอบเส้นบก
หนูไม่ให้
อ่ะไม่ใช่หรอโอเค
โอ้ยเส้นอ๋อมีเส้นมีเส้น
เดี๋ยวนะยื่นไป ไอ้เต้าหู้นี่มันย่อห่ออะไรอ่ะ
เต้าหู้ไม่อร่อยแคมันจำได้ว่าเต้าหู้
เหรอ
แต่พวกเนี้ยไม้เนี่ยอร่อยนะพวกไส้กรอกก็อร่อยมีหลายอย่างนะลูก
ลูกชิ้นอร่อย อันนี้ this one อ๋อต้องบวกไปเลย
はい。 One,
อ่ะ
three,
ไม่ใช่ไม่ใช่
no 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 no
อ๋อ
เอาสองพิมพ์มาสองเหรอเอา three
three.
เฮ้ยจริงเหรอ
พิมพ์มาสองแน่นะ ไม่เอาหนึ่ง
มันจะเยอะไปไหมแคมัน
นั่นน่ะสิ พิมพ์กินหมดแน่นะ
แล้วหนูซื้ออะไรมาเต็มเลยมาม่าไม่เอาหน่อยคะ
ちくわ。
เดี๋ยวพอนะอ๋อ
Only.
โอเค
One.
อ่า
ไส้กรอกก็อร่อยนะไส้กรอกนะ
ไส้กรอกเหรอ sausage
Sausage.
โทฟูเหรอ tofu
Tofu, no.
no
Tofu. This one. Tofu.
อ๋อ no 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 ไออันนั้นน่ะเหมือนเต้าหู้ทอดเอาไหมอร่อยปะ ไม่เอาใช่ปะ
มันจะเป็นเต้าหู้แบบใส่ไส้ไหมครับมันไม่
อ๋อนี่ ลูกชิ้นปลา
เออนั่นอร่อยนั่นอร่อย
โอเค แค่นี้เนาะ
อืม
โอเค
ร้อนทรมานใจ
เดี๋ยวหนูรู้ไหมที่ป้ากับแม่ไปเมืองจีนแต่นะคือแม้แต่ในเซเว่นนะลูกยังไม่มีของให้กินเลยค่ะ
ยังไม่รู้จะกินอะไรเลยอ่ะ
รู้ไหมขนมอ่ะมีอยู่ประมาณ2-3แบบเองอะลูก
อันนี้มันจะมีพวกมัสตาร์ดให้เอาไปกินกับพุดดิ้งแต่เราไม่กินจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีหนูไม่กิน
นี่เราซื้อของกันเยอะเกินไปไหมครับมึง
ทำเหมือนอดอยากแต่ก็หิวเหมือนกันนะวันนี้ไม่ได้กินจริงจังแล้วกินที่สนามบินนี่มาหาว่าแม่กินเยอะแค่นั้นน่ะแล้วทุกคนก็ไปแย่งแม่กินกันหมดเลย อ่ะ5 อันเราหยิบออกมา หนึ่งอีก3 4อันได้เครื่องดื่มมา1กระป๋อง
แล้วไอ้เนี่ย
นอกนั้นไม่ได้
อ๋ออะไรนะลูก
หิมะตกค่ะหิมะตก ไปเร็วไปเร็ว
แต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้ว อ่ะ
ใส่หูใส่หู ตกหิมะ หิมะตก
รู้ทิปด้วยค่ะ
หิมะตกกระหน่ำมากดู รถสิคะ
ไหนครับ โอ้โห เฮ้ยเด็กจิ๋วนี่ของจริงฮะ
นี่ของจริงอ่ะ